สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีมีน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน ในช่วงของเดือนมีนาคมปี 2569 นะคะ ในการทำนายในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลย ไพ่ใบแรก Seven of Pentacles 7 เหรียญ Eight of Cups 8 ถ้วย Five of Wands 5 ไม้เท้า The Hierophant ไพ่ของสังฆราชนักบวช Eight of Pentacles 8 เหรียญค่ะ 8 เหรียญ Six of Pentacles 6 เหรียญ Queen of Swords ราชินีถือดาบ Three of Swords 3 ดาบ The Strength ไพ่ของผู้หญิงเก่งและแกร่ง และใบสุดท้ายได้ The Fool ไพ่ของผู้อิสระรักอิสระนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการงานการเงินของคุณในช่วงตอนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นอย่างไร ไพ่ตัวตนของคุณได้ 7 เหรียญ หมายถึงในช่วงตอนนี้ การทำงานการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ เหมือนกับต้องใช้ความสามารถต้องใช้ความรู้ ถ้าคนที่ทำงาน คนที่วิชาชีพความรู้อะนะคะ คนที่มีวิชาชีพ คนที่มีความรู้อย่างหมออย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็คนที่ต้องใช้ ใช้ศิลปะ ใช้ศิลปะนะคะ งานที่ต้องใช้ศิลปะ งานที่ต้องใช้ไอเดีย งานที่ต้องแบบออกแบบคิดสร้างสรรค์ไอเดียโปรเจกต์สิ่งต่างๆ ประมาณนั้นนะคะ มันเหมือนกับช่วงตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้ความคิด ค่อนข้างที่จะใช้ความรู้นะคะ สิ่งที่เคยได้ร่ำเรียนมาวิชาที่ติดตัว มันเหมือนกับได้ใช้ไอเดีย ได้ใช้พรสวรรค์ สิ่งที่คุณร่ำเรียนมาในตอนนี้ แล้วคุณจะ ประสบผลสำเร็จ ในเรื่องของการงาน มีบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะมีความ กังวลกับสิ่งที่ทำ แต่ถามว่าทำดีไหม ทำดีแล้วนะคะ ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณได้ทำ สิ่งที่คุณคิดสร้างและลงมือทำประดิษฐ์สิ่งต่างๆนะคะ คุณได้ทำเต็มที่แล้ว คุณได้ทำ เหมาะสมและคู่ควรกับ สิ่งที่มันเป็นไปอ่ะ อย่าได้มีความกังวลใจนะคะ อย่าได้มีความกังวลใจ ในเมื่อตั้งใจทำไปแล้ว คิดไปแล้ว สร้างไปแล้ว ลงมือทำไปแล้ว อย่าได้มีความกังวลใจ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะ มีความกังวลใจนะ ไพ่บอกว่า ถึงแม้ว่าตัวคุณจะ มีในเรื่องของความกังวลใจเกิดขึ้น ไพ่ก็ยังบอกว่า เหมือนคุณเต็มที่แล้วอะนะคะ ก็สู้ต่อไป ก็สู้ต่อไป ถ้ามีความกังวลใจก็หาจุดที่จะต้องปรับแก้เกิดขึ้นก็ได้ เพราะบางครั้งสิ่งที่คุณได้พบเจอ มันเหมือนกับไพ่ใบนี้หมายถึงการทะเลาะวิวาทหรือความไม่เข้าใจในที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงาน กับคนที่คุณอยู่ด้วย กับสังคมที่คุณอยู่ด้วยนั่นแหละ มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น อาจจะมีความทะเลาะ เบาะแว้งกันเกิดขึ้น เพราะอะไร เพราะเรื่องงาน ต่างคนต่างมีความคิดที่แตกต่างกัน ต่างคนต่าง มีความคิดนั่นแหละ แต่ถามว่าเป้าหมายในความสำเร็จ มันก็ต้องคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่ามีความคิดที่แตกต่างกัน ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกันนะคะ ทำให้ตัวคุณชาวลัคนาราศีมีนในช่วงตอนนี้ถึงได้มีความกังวลเกิดขึ้น ทั้งๆที่สิ่งที่ทำไปเหมือนกับตั้งใจและทุ่มเทอย่างหนักหน่วง แต่เหมือนกับคนอื่นเขามองไม่เห็นความสำคัญ เขาไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณได้ทำไป มันเป็นพลังงานความรู้สึกแบบนั้นที่ส่งต่อออกมาบอกว่า ทั้งๆที่ตัวเราก็ทำ เต็มที่แล้วนะ เราก็คิดว่า มันดี มันคุ้มค่า มันที่สุดแล้วอะ แต่มันเหมือนกับมันก็ยังไม่ถูกใจไม่เข้าใจ ทำให้มีความไม่เข้าใจและขัดแย้งกันเกิดขึ้นภายในหน่วยงานภายในองค์กร ก็คือสิ่งแวดล้อมที่คุณเกิดขึ้นนั่นแหละ และสิ่งที่คุณอยากทำแก้ไขในช่วงตอนนี้ ถ้าเมื่อคิดดีแล้วทำดีแล้วก็ให้เดินหน้าต่อไปนะคะไพ่บอกว่าสิ่งที่คาดหวังความสำเร็จจะเกิดขึ้น คุณต้องการ ช่วย คุณต้องการช่วยคือคุณทำด้วยใจอาจารย์เข้าใจนะว่าคนที่ตั้งใจคนที่อยากทำแล้วมันทำด้วยใจจริงๆด้วยใจบริสุทธิ์ด้วยความตั้งมั่นที่อยากให้สำเร็จหรือทำให้ดีที่สุดนะ มันมีความสุขมากแค่ไหน แต่มันจะมีคนอีกกลุ่มนึงอีกบางประเภทที่เหมือนไม่เข้าใจแล้ว ยังมาขัดแข้งขัดขาไม่ให้เราเดินหน้าต่อไปเป็นตัวทวงอะประมาณนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมมีกรรมมันย่อมมีวิบากกรรมมันย่อมมีมารมาผจญอยากให้คุณอดทน อยากให้คุณอดทนและให้คุณตั้งมั่นให้คุณเต็มร้อยในสิ่งที่คุณทำนะคะ และผลตอบแทนมันจะสวยงามเสมอไพ่ใบนี้หมายถึงว่าสิ่งที่คุณคาดหวังหรือความสำเร็จที่อยากเกิดขึ้นการยอมรับจากผู้คนการช่วยเหลือแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นได้ถ้าคนที่ทำงานเป็นทีมมันก็ต้อง ไปด้วยกันนะคะมันก็ต้องไปด้วยกันเพราะฉะนั้นก็ช่วยหมายถึงการแบ่งปันการช่วยเหลือการทำบางสิ่งบางอย่างที่ ให้เขารู้สึกยอมรับในตัวคุณ ยอมรับในตัวคุณให้ได้นะคะการบริหารจัดการคนมันก็เป็นกลยุทธ์อีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่ทำงานในหมู่มากในหน่วยงานในองค์กรในคนใต้บังคับบัญชาหรือหัวหน้ามันก็ต้องมีวิธีการที่ จะจัดการแล้วก็บริหารกลุ่มบุคคลแต่ละประเภทให้เขา มีใจที่จะช่วยเรา มันก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งและในที่นี้นะคะ บอกได้เลยว่า คุณยังเป็นคนสำคัญอยู่เสมอ เห็นไหมคะ The Hierophant คุณยังเป็นคนสำคัญคุณยังเป็นที่ปรึกษายังให้คำตอบยังช่วยเหลือผู้คนอยู่ผู้คนนั่งรอคุณอยู่คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาบุตรลูกน้องบริวารหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะคะเขายังรอคุณอยู่นะ เขายังเชื่อมั่นในตัวคุณอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วไพ่ใบนี้ Hierophant หมายถึง นักบวชหรือคนที่ให้คำปรึกษานั่นแหละ คุณยังสำคัญอยู่ คุณยังสำคัญอยู่นะคะ คุณยังมีบทบาทในที่นี้อยู่และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยตัวคุณจากความสามารถเห็นไหมคะตั้งใจมีความขยันหมั่นเพียรความพยายามนะคะจะสำเร็จได้สามารถสร้างงานสร้างเงินได้จากตัวคุณเนี่ยสร้างขึ้นไปนะคะเหรียญต่อขึ้นไป จากความสามารถของคุณจากวิชาชีพของคุณจากการเป็นคนที่มีความขยันมีความหมั่นเพียรและอดทนคุณจะสามารถสร้างฐานะได้ด้วยตัวคุณบางคนฐานะค่อนข้างดีถึงดีที่สุดนะคะ จากความสามารถของคุณนี่แหละนะคะสร้างฐานะขึ้นมาได้และมีเงินมีทองมีหน้าที่การงานที่ดีจากความซื่อสัตย์และความหมั่นเพียรของตัวคุณเอง และด้วยการที่เป็นคนที่มีจิตใจดีเมตตาโอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือคนอื่น ตัวนั้นก็จะเป็นแรงสนับสนุนจากอีกกลุ่มบุคคลหนึ่งที่จะมาคอย support และผลักดันให้คุณเดินหน้าต่อไปในหน้าที่ของการงานและการเงินได้อย่างมั่นคงนั่นเอง สิ่งที่คุณกำลังพยายามปรับหรืออยากเคลียร์บางสิ่งบางอย่าง มันหมายถึงการตัดสินใจหรือว่าต้องเลือก ต้องทำ ต้องลุย ในช่วงนี้อยากให้ทำอะไรแล้วแบบเด็ดขาด อยากเด็ดขาด เพราะบางครั้งถ้าคุณไม่เด็ดขาดปุ๊บ คุณจะรู้สึกเสียใจขึ้นมาทันที คุณจะรู้สึกผิดหวังในสิ่งที่ทำ เวลาตัดสินใจทำอะไรต้องศึกษาดีๆ แล้วก็ต้องตัดสินใจด้วยความเด็ดขาด จะได้ไม่รู้สึกผิดหวังหรือเสียใจที่ตามมา เพราะเจ้าชะตาลัคนาราศีมีนในช่วงตอนนี้ในใจของคุณนะ ในใจของคุณนะ คุณเป็นคนที่เก่งและแกร่ง คุณเป็นคนที่ กล้าที่จะเผชิญกับอุปสรรคปัญหา แม้ว่าจะยิ่งใหญ่ แม้คนอื่นจะบอกว่าทำไม่ได้หรอก ไม่ผ่านอะไรประมาณนี้ ไม่เคยมีใครทำได้ แต่ตัวคุณจะสู้และลุย จนสามารถหาวิธีการและจัดการกับปัญหาที่มันใหญ่ๆนั้นได้ด้วยตัวคุณ ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะแลกด้วยเล่ห์ด้วยกล แต่คุณก็จะสามารถแก้ไขและพิชิตปัญหานั้นได้ด้วยตัวคุณ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ แต่ถึงที่สุดแล้วคือมันต้องได้อะ มันต้องผ่านอะ มันต้องชนะ มันต้องทันเกมนี้อะ มันต้องเปิดให้ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ คุณจะเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งที่สุด จึงไม่แปลกที่ผู้คนยอมรับในตัวคุณ และบางคนอยากได้ไอเดีย บางคนเห็นสิ่งที่คุณทำแล้วชื่นชมชื่นชอบ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวคุณ และในช่วงนี้ใบสุดท้ายของคุณคือ The Fool ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณ โอกาสของความสุขความสมหวังในชีวิตจะเข้ามา การใช้ชีวิตที่อิสระ บางคนได้พักเหนื่อย บางคนได้ไปเที่ยว ชีวิตที่มันอิสระ ไม่ต้องไปซื้อไปหาที่ไหน แต่สามารถสร้างได้ด้วยตัวคุณ บางทีเหนื่อยกับการงานสู้กับผู้คนหรือ การงานที่มันยุ่งยาก สุดท้ายแล้วบั้นปลายชีวิตมันก็คือการใช้ชีวิตที่อิสระ มันคือความสุข บางคนได้ไปเที่ยว ไพ่ใบนี้หมายถึง การทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือการออกไปเที่ยว หรือการไปในสถานที่ใดแห่งหนึ่ง โดยที่แบบไม่ต้องมีจุดมุ่งหมาย ไม่ต้องมีเป้าหมาย แต่ใช้ชีวิตไปตามธรรมชาติน่ะ ตามสิ่งที่มันสมควรแบบปล่อยใจให้อิสระ ปล่อยใจให้อิสระ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องซีเรียส เมื่อถึงเวลากลับมาทำงานก็มาทำงาน แต่ในช่วงนี้รู้สึกว่ามันถึงเวลาที่จะต้องพัก พักกาย พักกาย พักใจพักเหนื่อย ให้หายทุกข์หายเหนื่อย แล้วค่อยกลับมาทำงาน นั่นแหละนะคะ คือการใช้ชีวิตที่มันคุ้มค่าที่สุด ไม่ต้องมีกฎเกณฑ์นะคะ ไม่ต้องมีระเบียบอะไร แต่ปล่อยใจไปตามลม ไปตามเวลา นะคะ เขาเรียกว่าการผ่อนคลายชีวิตอีกแบบหนึ่ง ที่ชาวลัคนาราศีมีนอยากจะเป็นไปนั่นเอง ขอไพ่เพิ่มเติมให้สำหรับในเรื่องของการงานการเงิน อยากจะบอกอะไรเป็นพิเศษให้ไหม Page of Cup 1ถ้วย ไพ่บอกว่าในเรื่องของการงานคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่อายุน้อยมากกว่า จากคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชา เขาจะช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี เด็กถือถ้วยหมายถึง เขาตั้งใจ ตั้งใจ มีความตั้งใจอยากช่วยเหลือคุณ นะคะ มีความตั้งใจที่ดี มีเจตนาที่ดีนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจาก ถ้าเป็นหัวหน้างานคุณก็จะได้จากลูกน้อง จากบุตรบริวาร จากคนใกล้ชิด หรือคนอายุน้อยมากกว่าคุณคอยช่วยเหลือคุณอยู่เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน และอาจจะได้โอกาสที่ดีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นจากตัวเขาก็ได้ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ และ 9 ไม้เท้า ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวมากมายที่เข้ามา แต่ตัวคุณก็สู้นะคะ สู้ สู้เท่านั้นคุณถึงจะรอด แม้ว่าจะหนักจะเหนื่อยสักเพียงใด แต่ ตัวคุณสู้นะคะ สู้ไม่ถอย แล้วคุณถึงจะรอด ว้าว และไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าธุรกิจการงานการเงินของคุณ ถ้ามีการติดต่อการเจรจากับหุ้นส่วนหรือคู่ค้าในช่วงนี้จะส่งผลดี จะได้คู่นะคะ หมายถึงคู่ค้า คู่มิตร คู่สัญญา หรือมีการเซ็นเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ จะได้คู่ที่ดีนะคะ จะได้กัลยาณมิตรที่ดี จะได้หุ้นส่วนที่ดีเข้ามาในช่วงตอนนี้นี่เอง ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักในช่วงตอนนี้นะคะ มีความรักนะ บางคนได้เจอคู่ที่ดี บางคนได้เจอคู่ที่เขามีฐานะที่ดี หรือตัวคุณก็เป็นคนที่มีฐานะที่ดีเหมือนกัน แต่อาจจะมีความรู้สึกกังวลเกิดขึ้น ความสงสัยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ เกิดจากอะไร เกิดจากอาจจะไปหลงรักคนที่มีเจ้าของ อาจจะไปรักคนที่เขามีปม มีอดีต มีคนที่ รักผิดคนน่ะ ประมาณนั้นนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ถูกปกปิด เปิดเผยไม่ได้ในความสัมพันธ์ จึงรู้สึกกังวลใจ เห็นไหมคะ ไพ่มีความกังวลใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นอนุนะคะ เปิดเผยไม่ได้ เป็นความรักที่ถูกเก็บไว้ มักจะมีปัญหานะ บางครั้ง นะคะ มีการทะเลาะไม่เข้าใจกันบ้าง แต่สำหรับความรู้สึกของคนรักหรือคนใกล้ชิดตัวคุณในช่วงตอนนี้ เขาอาจจะรู้สึกว่า สิ่งที่เขารอคอยในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรัก บางคนเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนขอร้องขอให้ได้พบให้ได้เจอกับความรักที่ดี เขาเป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์ แต่บางครั้งอาจจะด้วยความรักความสัมพันธ์ที่ ที่มันเหมือน ไพ่ใบนี้ยังแทนบุคคลก็ได้ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่มีอายุเยอะมากกว่า มีความสัมพันธ์ในความรักในช่วงตอนนี้ เป็นคนที่เด็ดขาด เป็นคนที่ค่อนข้างจู้จี้คนหนึ่ง เป็นคนที่ทำอะไรแล้วแบบต้องชัดเจน และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีอารมณ์นิดหนึ่ง ทำให้ความรักในช่วงตอนนี้มันก็เลยเป็นไปได้ยาก มันเหมือนกับ เจอปัญหาใหญ่อะทำให้ทุกข์ใจ ทำให้ทุกข์ใจ ทำให้อึดอัดใจ ไม่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหา นี้ได้อะไรประมาณนี้ และสิ่งที่คุณคิดภายในใจ บางครั้งถ้ามันมีในเรื่องของปัญหา หรือความไม่เข้าใจ ความไม่แน่ใจในชีวิต ยืดยาว หรือความสัมพันธ์ที่เหมือนกับรักๆเลิกๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เป็นใจ ความรู้สึกความสัมพันธ์ที่แบบ พ่อม่ายแม่ม่าย หรือโสดมาอย่างยาวนาน บางครั้งการอยู่ตัวคนเดียว มันก็ไม่ผิดไม่แปลก คุณก็อยู่ได้ คิดมากเลือกนาน เพราะไพ่ใบนี้จริงๆแล้วสิ่งที่คุณคิดก็คือ ถ้าคิดถ้าเลือกแล้วแบบยังไม่ใช่ ยังไม่โดน ยังไม่จริงแล้ว มันเป็นไปไม่ได้อะ ก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวคุณ ไพ่ใบนี้คือการอยู่แบบอยู่ได้ด้วยตัวเอง อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเยอะคิดนานนิดนึง แต่ถามว่าอยู่ได้ไหม ก็อยู่ได้ หรือมีความรักเข้ามาก็มี แต่ก็ไม่ได้จริงจังกับชีวิตอะไรมากมาย เพราะในช่วงนี้รู้สึกว่า มันมีอะไรที่ต้องทำมากกว่าความรักอีกมากมาย ก็เลยไม่ค่อยที่จะสนใจในความสัมพันธ์มากสักเท่าไหร่ ไพ่ใบนี้หมายถึงการใช้ชีวิตอิสระไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้จริงจังกับความรักมากเกินไป ไม่ได้ทุ่มเทอะ ไม่ได้เต็มร้อยอะ มีก็ดี ไม่มีก็อยู่ได้อะไรประมาณนั้น ก็เลยใช้ชีวิตที่ ชิลๆไปเรื่อยๆ เพราะที่ผ่านมาความรักมันมักจะเจอแต่ความทุกข์อะ มันมักจะเจอแต่ความรักที่ไม่ดี ไม่จริงจัง อยู่ได้ไม่นานประมาณนั้น บางทีก็ไปเจอไปรักคนมีเจ้าของ บางทีก็คิดว่าไม่ใช่ แต่พอรู้ทีหลังแล้วแบบถูกสวมเขาอะไรประมาณนั้น ในความสัมพันธ์ ก็เลยทำให้ชาวลัคนาราศีมีนคุณรู้สึกระวังตัวมากขึ้น รู้สึกระวังตัวมากขึ้น รู้สึก คือเป็นคนที่ระวังตัวแล้วก็ คิดไว้เยอะอะนะคะ ก็เลยไม่ได้จริงจังกับความรักมากสักเท่าไหร่ ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ไหมในความสัมพันธ์ในความรัก ในช่วงตอนนี้ Ten of Pentacles 10 เหรียญ ไพ่บอกว่า สำหรับบางคู่บางคนนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนจะมีลักษณะความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากดูคลิปความรักฉบับเต็มให้ไปดูในคลิปหน้าถัดๆไป ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ตัวนี้คือไพ่แนะนำมา ไพ่แนะนำบอกว่าถ้าความสุข มันเกิดจากตัวคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่เริ่มต้น และพบกับความรักที่ดี และเขาเข้าใจในการเป็นตัวตนของคุณ มันก็มีโอกาสที่จะไปในทิศทางที่ดีอยู่นะ จะเป็นความรักที่มั่นคงและเข้าใจกันมากขึ้น 10 เหรียญหมายถึงความมั่นคง ความหนักแน่น ถ้าต่างฝ่ายต่างเชื่อใจซึ่งกันและกัน และมีความชัดเจนให้กันและกัน ก็จะสามารถพัฒนาความรักต่อไปได้ มันหมายถึงความมั่นคงในอนาคตที่เกิดขึ้นนั่นเอง และความสมบูรณ์แบบในชีวิตก็เกิดขึ้น ไพ่ใบนี้หมายถึงความสมบูรณ์แบบการตั้งครรภ์นะคะ การตั้งครรภ์ การอยู่ การใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ การเป็นภรรยาที่ดีของสามีก็ประกบกับ 10 เหรียญนะคะ ถ้าได้เจอคู่ที่ใช่และความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ มันก็เป็นสิ่งที่ดี สำหรับชาวลัคนาราศีมีน ถ้าคุณได้เจอในช่วงตอนนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงตอนนี้สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ